ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่การฝึกอบรมที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกันอีกครั้ง ในรูปแบบของ New Normal ที่ทุกท่านจะได้พบกับวิทยากร ที่พร้อมจะถ่ายทอดประสบการณ์ ความรู้ความเข้าใจ และพร้อมทั้งได้พบปะพูดคุย และได้ทดลองใช้เครื่องมือจริงกันค่ะ เพราะระยะห่างทำให้เรารู้ว่าการเจอกันมันสำคัญมากแค่ไหน พบกันในรูปแบบของการเรียน New Normal on site ที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ